สำนักงานกศน ร่วมกับ สำนักงานปปช ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตครับ เราจะไม่เอาทุจริตหรือว่าคอร์รัปชันนะครับ
ผู้ชมครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางปปชนั้นนำมาฝากให้กับพวกเราเป็นประจำครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตครับวันนี้อยู่กับผมอาร์ตอันทิชานคูหาเรื่องรองครับซึ่งก็ถือได้ว่าสโมสรสุจริตนั้นก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่จะมาเป็นแรงบันดาลใจครับในการเชิญชวนนะครับให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับมาร่วมกันต่อต้านนะครับกับปัญหาการทุจริตและคอร์รัปชันทุกรูปแบบครับซึ่งถือได้ว่าสองปัญหานี้นะครับก่อให้เกิดความล่มสลายที่อาจจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยของเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับหากจิตใจของมนุษย์ทุกคนนะครับอยู่ภายใต้การมีศีลธรรมครับแล้วก็ยับยั้งชั่งใจกันได้นะครับให้การประพฤติปฏิบัตินะครับด้วยความชอบในสิ่งที่ดีในสิ่งที่งามครับไม่ประพฤติผิดนะครับในเรื่องของการโกงกันหรือว่าในเรื่องของการทุจริตการคอร์รัปชันทุกรูปแบบครับก็ถือได้ว่าคงจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะช่วยสร้างให้สังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่น่าอยู่ และวันนี้เองครับผมก็พาคุณผู้ชมนะครับจะมาติดตามครับกับการดำเนินงานของปปชนะครับในส่วนของภาคอีสานครับหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้นะครับว่าเขามีการทำงานกันอย่างไรบ้างในพื้นที่มีเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ของการทุจริตการคอร์รัปชันอย่างไรบ้างและใช้วิธีไหนครับในการป้องกันแล้วก็ปราบปรามเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับในช่วงของสุจริตจับประเด็นครับแต่ว่าช่วงนี้ครับเรามีข้อมูลดีๆครับมีเรื่องราวดีๆเช่นเคยครับที่ทางปปชนั้นได้นำมานำเสนอนะครับให้กับคุณผู้ชมเป็นประจำในรายการสโมสรสุจริตแห่งนี้นะครับเราไปติดตามชมกันเลยครับว่าวันนี้ทางปปชมีอะไรมาฝากให้กับพวกเราทุกคนในช่วงของสุจริตติดตามครับ
ช่วงสุจริตติดตาม
ขอรับฉัน รับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่ คนดีไม่คอร์รัปชัน
เอาละเอาละทุกคนฟังทางนี้เรียกเข้ามาจ้า วันนี้เราจะมีการคัดเลือกทหารกองอาสาเข้ารับราชการ มาสมัครกันได้เลยนะจ้า
บังเจ้าก็รูปร่างสูงใหญ่ถ้าทางไม่เลวข้าจะส่งเจ้าไปคัดเลือกเป็นทหารแห่งเมืองอโยธยาถ้าจะดีนะ
โอ้ my god จะให้ข้าไปเป็นทหารหรือจ๊ะข้าไม่ใช่ชาวอโยธยาจะเป็นทหารได้หรือจ๊ะ
มันเป็นจ๊ะจ๋าได้สิไว้เป็นหน้าที่ข้าเองข้าจะสนับสนุนเจ้าให้มีผลงานที่โดดเด่นกว่าทุกๆคนเลยล่ะแล้วข้าก็จะได้กลายเป็นพ่อค้าที่มีลูกน้องกลายเป็นนายทหารใหญ่ ข้าพาคนมาคัดเลือก
อ๋อพาไปทดสอบได้เลยจ้ะ
ท่านนายทหารข้ามีไวน์ชั้นดีจากประเทศฝรั่งเศสให้ท่านด้วยนะเพราะว่าคนของข้าจะได้รับคัดเลือกง่ายขึ้น
โอ้นี่เจ้าติดสินบนข้าสินะได้สิข้ามีตำแหน่งว่างให้พอดีเชียว
แม่เยี่ยมเยี่ยมเลย
ทหารพาเจ้าสองคนนี้ไปประจำที่คุก
จะฮะเอาเฮ้ย
ให้ตำแหน่งนักโทษสักสองอาทิตย์ข้อหาติดสินบน
เอาทำไมอย่างนั้น
โอ้ ไม่น่าเลยไปไปไปการติดสินบนผู้อื่นไม่ว่าจะทำด้วยตัวเองหรือทำเพื่อคนอื่นก็ถือว่าคอร์รัปชันอยู่ดีไม่ควรทำอย่างยิ่งนะโยม
โอ้ I'm sorry เข้าใจแล้วครับ
ว้าวเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางปปชนั้นนำมาฝากให้กับพวกเราเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับในรายการสโมสรสุจริตแห่งนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าครับกลับมาติดตามนะครับเรื่องของการทำงานครับของปปชในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าอีสานแห่งนี้นะครับว่ามีการทำงานกันอย่างไรบ้างนะครับมีบทบาทภารกิจอย่างไรกันบ้างมาติดตามได้ครับในช่วงของสุจริตจับประเด็นในช่วงหน้าครับ
ขอบคุณท่านมากครับ ถ้าไม่ได้ท่านนะ โครงการนี้ไม่สำเร็จแน่นอนเลย ส่วนในเรื่องยังว่าเนี่ย
ก็ต้องช่วยเหลือกัน
ครับท่านครับ
เงินสกปรกเอาคืนไป เอาคืนไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ขี้โกง
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ช่วงสุจริตจับประเด็น
คุณผู้ชมครับบทบาทภารกิจของปปชนั้นถือได้ว่าเป็นบทบาทภารกิจที่สำคัญยิ่งนะครับในการที่จะขับเคลื่อนให้ประเทศไทยของเรานั้นมีการพัฒนานะครับด้วยความโปร่งใสครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยนะครับในส่วนของบทบาทภารกิจของการทำงานในส่วนของปปช ในภูมิภาคทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับหรือว่าภาคอีสานกันนะครับซึ่งในขณะนี้ครับผมก็อยู่กับท่านผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชครับขอต้อนรับครับคุณพิเชษฐ์ พุ่มพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับในพื้นที่ของภาคอีสานเองเนี่ยครับเรามีการทำงานเรามีโครงสร้างในเรื่องของการปราบปรามการทุจริตแล้วก็การป้องกันอย่างไรบ้างครับ
สำนักงานปปชเองเนี่ยมันจะ มีการ เรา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 ทำตามตามยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
อันดับหลัก
ครับ
ยุทธศาสตร์ชาติว่าในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตวาระที่สองนี่ก่อนนะครับ
ครับ
เอ่อเราก็มาทำเป็น ยุทธศาสตร์ของสำนักงานปปช แล้วก็กำหนดเป้าหมายด้วยกันร่วมกันในการที่จะทำงานให้ให้ให้บรรลุเป้าหมาย
ครับ
เป้าหมายที่เรากำหนดไว้ก็คืออันแรกก็คือ การที่จะ ให้ค่า ซี พี ไอ ของเราเนี่ย
ครับ
ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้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 ค่าที่ห้าสิบ
ครับ
นะฮะตอนนี้เราได้สามสิบแปดเองนะครับเป็นที่
เหลืออีกประมาณสิบสอง ครับ
ก็ก็พยายามเร่งกันอยู่มันมีกระบวนการหลายกระบวนการนะครับอันที่สองก็คือเราพยายามจะลดคดีค้างแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้านปราบ
ครับ ครับ ครับ
คือเราอ่ะถูกต่อว่าอะไรก็แล้วกันฮะหลายๆเรื่องเลยเพราะว่าคดีเราอ่ะเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ค้างเยอะ
ครับ เยอะครับ ครับ
นะครับนี่เราก็กำหนดเป้าหมายไว้ด้วยฮะว่าจะต้องคดีคดีค้างเนี่ยจะต้องลด
ต้องลดลง
ให้หมดแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย
ครับ
นะฮะอันที่สามก็คือเรื่องของการสร้างความตระหนักในการตระหนักรู้ในการพิษภัยของ การคอร์รัปชันว่า
ครับ
คอร์รัปชันมันมีพิษภัยร้ายแรงที่ทำให้บ้านเมืองเราถึงขั้นล่มสลายได้ยังไง
ครับ
นะให้ทุกๆทุกทุกๆส่วนในสังคมได้รับทราบตอนนี้เราก็ในส่วนของทางปปชในภาคอีสานเอง
ครับ
นะครับก็ในในผมเองเนี่ยจะดูแลในภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็จะมีท่านผู้ช่วยอีกท่านนึง ดูแลอีสานตอนตอนล่างนะครับแต่เมื่อก่อนผมก็ดูอยู่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับทีนี้เราก็มาวางแนวในการทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ในเราเราก็จะมีภารกิจครบทุกอย่างเหมือนส่วนกลางเลยนะฮะในในสำนักงานปปชประจำจังหวัด
ครับ
นั่งทั้งมีภารกิจด้านการป้องกัน ด้านการปราบปรามการทุจริตนะครับแล้วก็การตรวจสอบทรัพย์สิน
ครับ
นะครับ แล้วก็การบูรณาการทำงานกับส่วนอื่นๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้รัฐบาล เราเนี่ยก็ ถือว่าการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติ
ครับ
นะครับพยายามจะบูรณาการเรื่องของงบประมาณในการทุจริตเข้ามาอยู่ด้วยกันเลยทีนี้ก็สามารถที่จะของงบประมาณด้านการทุจริตได้เลยตัวสำนักงานปปชเองก็เป็นศูนย์กลางด้วยเหมือนกันที่จะคอยดูในเรื่องงบประมาณ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็งานป้องเราเนี่ยฮะก็อย่างที่มาวันนี้ก็คือคืองานในเรื่องของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในแนวทางพุทธศาสนา
ครับ
นะฮะเราก็เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เรานอกจากนั้นงานป้องของปปชเราก็สามารถที่จะ คิดในแง่ของการที่จะลงพื้นที่เพื่อสร้างความตระหนักอย่างเป้าหมายที่เรากำหนดนะครับอย่างเช่นไปที่สพทคือสพทสำนักงาน
ครับ ครับ
เขตพื้นที่การศึกษาอะไรต่างๆนะครับหน่วยงานอปทนี่สำคัญมากนะครับเพราะว่า
ครับ
ปริมาณเรื่องร้องเรียนเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของในพื้นที่เนี่ยมาจากอปท
ครับ
นะครับองค์กรปกครองท้องถิ่น
ครับ
นะครับเยอะมาก
นี่สำคัญมากครับ
ก็อย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าในการการกระทำผิดของอปทเนี่ยก็หนึ่ง ไม่รู้
ครับ
สองเสี่ยงนะสามตั้งใจอะไรตรงนั้นนี่นะฮะมันก็มีอย่างนี้เอาเอาสั้นๆเนี่ยนะฮะดังนั้นไอ้ที่ไม่รู้เราดึงพยายามดึงออกมาก่อน
ครับ ครับตั้งใจ <laughs> ครับ ครับ ครับ
ไอ้เสี่ยงก็พยายามดึงออกมาเฮ้ยอย่าไปเสี่ยงเลยคืออาชญากรรมต้องทิ้งร่องรอยคุณถ้ามีการตรวจสอบมีการร้องเรียนเจอแน่อ่าเจอแน่ไอ้รู้ใช้ยาแรงว่ากันไปสอบ
ยังไงเจอแน่ครับ ครับ
ว่าไปอ่า
ครับ
ก็เป็นในแนวนี้นะครับก็ในส่วนตรงนี้ก็พยายามทั้งป้อง
แล้วก็ปราม
ป้องกันแล้วก็ปราบปราม
ครับ
คู่ขนานกันไปของเรา
ปัจจุบันเองป้องกันก็ส่วนป้องกันนะครับกับการปราบปรามนะครับคดีความเนี่ยครับที่เด่นๆเลยเนี่ยในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
น้ำหนักไปอยู่ที่การจัดซื้อจ้างสักเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
แล้วรองลงมาก็เป็นเรื่องของ พวกเรียกรับเงินในการ
อืมครับเข้าโครงการ
ครูพี่เลี้ยงบ้าง
ครับ อ๋อ
ต่อสัญญาจ้างบ้างอันนี้ที่ที่เห็นอยู่มีการจับจับจับอยู่บ่อยๆนะอันนี้จับสดเลยนะ
ครับ ครับ ครับอ๋อจับสดได้เลยครับ
อยู่บ่อยๆคือการจับสดเนี่ยเราเราจะประสานกับพนักงานสอบสวนในพื้นที่ตำรวจในพื้นที่หรือตำรวจ
ครับ
ส่วนในในในของจังหวัดเขาเนี่ยนะฮะช่วย ในการในการจับกลุ่มนะครับ
ครับในส่วนของภาคประชาชนล่ะครับที่เขาได้มีโอกาสนะครับในการที่จะมาร่วมกับการทำงานกับทางปปชเราเนี่ยครับ
ครับ เอ่อเป็นประเด็นสำคัญเรื่องของเอ่อ civil society เรื่องเรื่องของภาคประชาชนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันเป็นพลังสำคัญมากอย่างต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ กลไกของภาคประชาชนทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ของเราเนี่ยก็ทางปปชเองก็พยายามจะสร้างการมีส่วนร่วมนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ก็มีหลายหลายองค์กรที่เป็นภาคประชาชนที่จะเข้ามาร่วม
ครับ
กับเราอย่างเช่นง่ายๆในหอการค้าเนี่ยมีพลังมากเลย
อืม
หอการค้าเขาเป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็ก็ก็มีพลังมีทั้งมีมีเงินด้วย
ครับ
<laughs> เพื่อเพื่องานแล้วก็มีคนก็เยอะด้วย
ครับ
แล้วก็ในส่วนเนี้ยเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ภาคประชาชนจริงๆก็จะมีกลุ่มที่มีการจัดตั้งกันขึ้นมา เราก็พยายามจะสร้างเครือข่ายจริงๆเราก็มีเครือข่ายของของปปชนะครับเราก็พยายามจะสร้างเครือข่ายขึ้นภาคขึ้นไปอีกอย่าง
ครับ
วันนี้ที่เราได้ อบรมเด็กออกไปเนี่ย
ครับ
ก็ถือเป็นเครือข่ายนะครับให้เครือข่ายน้อยๆของเราเนี่ยไปบอกพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา
ครับ
นะครับก็ให้บอกต่อกันได้
ครับ
นะครับก็ยินดีทางเราก็ยินดีที่รับแล้วก็เราก็มีกระบวนการในการที่จะเทรนหรืออบรมในเรื่องของเครือข่าย
ครับ
ภาคประชาชนเราเหมือนกัน แล้วในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีเครือข่ายที่เราจะให้ไปดำเนินการมีโครงการให้ให้ให้ทางเครือข่ายเราทำด้วยนะฮะให้เขาคิดเองแล้วก็เราลองดูว่าเครือข่ายที่ ที่จะเข้าไปทำเนี่ยจะทำอะไรแล้วก็เสนอโครงการมาเราก็พยายามจะ
ครับ
support support นะครับ
ครับก็เป็นความสำคัญนะครับคนนี้การเชื่อมโยงการทำงานกับหน่วยงานกลางนะครับที่
ครับผม
ปปชที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
ทางแต่ละภาคเนี่ยอย่างภาคอีสานเองเนี่ยเรามีการเชื่อมโยงอะไรครับให้ข้อมูลตรงกันแล้วกับการทำงานของเราเองด้วยนะครับ
ครับในกระบวนการของแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีผู้ช่วยแหละผมผมซึ่งเป็น
ครับ อ๋อ
เป็น ตัวตัวเชื่อมระหว่างส่วนกลาง
ครับ ครับ
กับส่วนภูมิภาคนะครับพอมีการกำหนดนโยบายจากส่วนกลางขึ้นมา
ครับ
ทางเราก็พยายามจะแปลงนโยบายแล้วก็นำสู่ ทางจังหวัดให้ปฏิบัติให้เป็นแนวเดียวกันก็ก็พยายามทำให้เป็นรูปธรรมแล้วก็ให้มันชัดเจนที่สุด
ครับ ครับ ครับดูดูแล้วนะครับว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับเราอาจจะมองไปถึงเรื่องของเป็นพื้นที่พื้นที่ห่างไกลพื้นที่ก็ว่าได้นะครับในส่วนของการทำงานเองเนี่ยบางบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะเกิดประเด็นที่รุนแรงเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตนะครับตรงส่วนนี้ในการทำงานเนี่ยเราทำงานกันหนักขนาดไหนครับ
ครับ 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 เอ่อถ้าเจอประเภทที่เป็นผู้มีอิทธิพลสูง
ครับ ครับ
เรารู้ตัวเองอยู่แล้วเราส่งให้ส่วนกลางทำเลย
อ๋อ ครับ
ตรงนี้แล้วผมก็จะลงมาดูให้ด้วยนะฮะลงมาดูแล้วก็ถ้าเกิดดูว่าไปทางไหนได้ไปไหวไหมบางทีจะระดม
ครับ
ในเขตทุกๆจังหวัดมานะครับมามาช่วยกัน
ครับ มาช่วยกัน
อย่างอย่างเช่น หลายๆคดีอย่างเช่นคดีฟุตซอลเนี่ย
ครับ
ก็ระดมจากหลายๆจังหวัดมาช่วยกันทำอยู่เหมือนกัน
อันนี้เป็นข่าวดังเลย
อ่าฮะก็ตอนนี้กำลังทำกันอยู่นะครับ
<laughs> ครับ ครับ ที่ประชาชนเองนั้นอาจจะพูดถึงเรื่องของการทุจริตเนี่ย
ครับ
หากมีผลประโยชน์กับสังคมกับชุมชนก็ยอมรับกันได้แล้วก็ปล่อยกันไปนะครับณจุดนี้เองครับอยากให้ท่านเนี่ยฝากไว้กับภาคประชาชนสักนิดนึงครับว่าท่านเป็นพลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนให้ประเทศของเรานั้นหมดไปจากเรื่องของการทุจริตนะครับ
ครับ ใช่ครับ เอ่อเรื่องเรื่องตรงนี้นะครับไอ้เรื่องของของการยอมรับอะไรที่มันดูว่ามันไม่เกิดผลเสียหรืออะไรก็แล้วแต่กับเรานะครับขอพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเลยนะครับว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้นะฮะมันอาจจะเกิดผลกระทบต่อไปในภาคภาคหน้านะฮะอาจจะย้อนกลับมาถึงอาจจะไม่ใช่เราเองอาจจะไปย้อนถึงครอบครัวย้อนไปถึง ญาติพี่น้องที่อยู่หลังๆของเราซึ่งไอ้ตรงนี้ที่ที่ที่ทำให้เกิดเป็นกลายเป็นวัฒนธรรมที่มันไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ
นะครับก็ขอให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ลดละเลิกไอ้สิ่งพวกนี้ซะนะครับก็จะได้มาช่วยกันสร้างสังคมให้มันดี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ประเทศไทยผมว่ามีมีความพร้อมในการที่จะแข่งขันกับ นานาประเทศนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าคนไทยสมัครสมานสามัคคีกันแล้วก็สร้างสังคมที่เป็นสังคมรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับมีความเอื้ออาทรนะครับแล้วก็เป็นสังคมที่ที่
ครับ ครับ
เป็นสังคมในการเรียนรู้นะผมว่าเราไปได้ผมว่าสู้กับประเทศอื่นได้ทุกทุกชาติในโลก
ครับ ครับนะครับคุณผู้ชมครับนะครับและนี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทภารกิจสำคัญครับในเชิงนโยบายนะครับที่ทางปปชนั้นได้มีการลงลึกลงมานะครับในส่วนของปปช
ครับผม
ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับซึ่งวันนี้เองครับต้องขอขอบคุณครับทางด้านของผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชนะครับคุณพิเชษฐ์ พุ่มพันธ์ครับที่ได้มาพูดคุยในประเด็นนี้กันครับขอบคุณท่านมากครับ
ยินดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับในเรื่องของการลงลึกแล้วครับว่าการปฏิบัติภารกิจจริงๆนะครับของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีวิธีการลงลึกในพื้นที่อย่างไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามชมครับ
งบประมาณทุกปีอ่ะฝีมือท่านล้วนๆ
โต๊ะนี้ไม่มีการเสิร์ฟหรือไงเนี่ย
ใจเย็นครับท่าน โต๊ะนี้อ่ะ วี ไอ พี ครับ
ค่ะอาหารมาแล้วค่ะ ถนนโรงเรียนสะพานชอบนักไม่ใช่เหรอกินเข้าไปสิกินเข้าไปเนี่ยกินให้จุกไปเลย
รู้ไหมเป็นใคร
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
เป็นไร
สกปรก
จะขายไหมเนี่ยฮะของเนี่ยจะขายไหม
ของขายแต่ไม่ขายคนขายเสียง ขี้โกง
ขี้โกงขี้โกง
ออกไป
ออกไปเลยออกไปเลยไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ครับคุณผู้ชมครับจากแนวนโยบายนะครับของปปชในส่วนกลางที่มุ่งเน้นครับในการทำงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งครับคราวนี้ในส่วนของหน่วยงานภูมิภาคเองครับซึ่งถือได้ว่าเป็นหน่วยงานภาคปฏิบัตินะครับที่ต้องมีการปฏิบัติการร่วมกับบุคคลนะครับในชุมชนร่วมกับประชาชนต่างๆก็ตามครับจะทำอย่างไรครับให้แนวนโยบายของปปชในส่วนกลางนั้นสัมฤทธิ์ผลนะครับร่วมกันแล้วก็ส่งผลที่ดีให้เกิดขึ้นกับสังคมที่โปร่งใสเกิดขึ้นมาได้ครับซึ่งในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยครับกับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างยิ่งนะครับในการลงพื้นที่ปฏิบัติงานในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบครับในช่วงนี้ครับผมอยู่กับคุณประวิตร บุตรศรีครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดขอนแก่นครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับจากแนวนโยบายนะครับของส่วนกลางนะครับในการทำงานระดับภูมิภาคนะครับเรามีการทำงานอย่างไรบ้างครับ
ถ้าจากจากส่วนกลางนะครับกับภูมิภาคเราก็คือจะรับนโยบาย
ครับ
นะครับจากส่วนกลางเนี่ยมาลงปฏิบัติในพื้นที่นะครับซึ่งแนวแนวทางของเราที่แนวทางขับเคลื่อนของเรานะครับ
ครับ
จากนโยบายดังกล่าวเนี่ย เราก็จะมี ขับเคลื่อนกับภาครัฐนะครับภาครัฐวิสาหกิจเอกชน
ครับ
นะครับภาคประชาสังคมสื่อมวลชน แล้วก็ภาคเยาวชนนะครับซึ่งในการขับเคลื่อนเนี่ยก็คือในในส่วนภาครัฐเองเนี่ยก็คงมีการเข้าร่วมประชุมวางแนวทาง
ครับ
นะครับว่าจะเดิมดำเนินการใน รูปแบบการป้องกันการทุจริตอย่างไรให้ความร่วมมือกันอย่างไร
ครับ
นะครับเมื่อเดียวกันกับรัฐวิสาหกิจเราคงไป พูดคุยกับประสานงานกับพวกหอการค้านะครับสภาอุตสาหกรรม ที่ดำเนินกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
นะฮะ ส่วนภาคประชาสังคมก็คงเป็นการสร้างภาคีเครือข่ายที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนเยาวชนนะครับก็คงร่วมกับคณะครูโรงเรียนนักเรียนนะครับที่จะให้ความรู้ความเข้าใจ
ครับ
นะฮะเกี่ยวกับไอ้การทุจริตว่ามี ผลร้ายอย่างไรเราต้องดำเนินการกันอย่างไรครับ
ครับครับด้วยแนวทางการทำงานนะครับหลากหลายคนนี่อาจจะมองถึงเรื่องของปปชมองเข้ามาเนี่ยก็เป็นองค์กรที่น่ากลัวน่าจับตามองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าในพื้นที่ไหนก็อาจจะมีการเข้าไปจับตามองหรือว่าจับดูเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมการทุจริตของหน่วยงานนั้นๆเองก็ตามนะครับคืนนี้เราจะสร้างความเข้าใจอย่างไรครับในในบทบาทภารกิจของหน่วยงานต่างๆนี่แหละที่เขาเองเขาก็ต้องรู้ในเรื่องของการทำงานของเราแล้วก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยกับการที่เราเข้าไปตรวจดูสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมีการเชื่อมโยงอะไรครับ
ครับ ครับ ขอบคุณฮะคือปัจจุบันเนี่ยเราทราบอยู่แล้วปปช
ครับ
ก็คือมีทั้งงานปราบนะฮะงานป้อง
ครับ
ของการงานตรวจสอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเราก็คงต้องแบ่งแยกนะฮะก็คือก็ก็คงต้องเน้นให้ความรู้ความเข้าใจกันว่าไองานปราบเนี่ยมันจะเพาะหน้าด้านไหน
ครับ
นะฮะงานป้องกันเราจะให้ความรู้ความเข้าใจ ด้านไหน แล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าเออเราก็ชี้แนะหรือแนะนำ ว่าในเมื่อถ้าคุณเข้าใจในเรื่องของการป้องกันแล้วที่ร่วมมือปปชแล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่านั้นปปชเข้าไปหาคุณที่ไหน ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเราเข้าไปจับผิด
ไม่ต้องกลัว
ใช่เราเข้าไปขอความร่วมมือ
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะประสานงานด้วยกันดำเนินการด้วยกันครับ
ครับ นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแนวโน้มในการทำความผิดเรื่องการทุจริตเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ก็คงถ้าณปัจจุบันนี้คือจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองท้องถิ่น
ครับ
นะฮะซึ่งเราจะเน้นย้ำเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเขามากขึ้น
ครับเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจนะครับที่อาจจะดูว่าเป็นภารกิจแห่งความเสี่ยงเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ด้วยอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตในในเชิงของกลุ่มคนที่มีอิทธิพลนะครับตรงนี้เองเนี่ยเราเรามีวิธีการอย่างไรครับในการที่จะต้านทานแรงต่างๆนี่ครับที่มันอาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นมาได้ครับ
ครับถ้าอย่างกรณีอย่างนี้ผมว่าต้องคือหนึ่งถ้าเราเราทราบแล้ว
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตของเจ้าหน้าที่ถูกไหมความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
ครับ
เพราะงั้นถ้าเรามองแล้วว่าจะมีแรงต้านมีอิทธิพลมาบีบบังคับเราเนี่ย
ครับ
คงต้องใช้อาศัยจากส่วนกลางเข้ามาดำเนินการแทน
ครับ
เพราะเราอยู่ในพื้นที่อย่างที่ทราบเราทำงานหลายหน้านะทั้งป้องทั้งปราบ
ครับ ครับ
ผลกระทบที่จะเกิดกับเรามันเยอะ นะฮะแล้วคงต้องต้องขอความร่วมมือจากส่วนกลางเข้ามาดำเนินการ
ครับ
เพื่อลดลดแรงกระทบเราออกไปบ้างใช่
แรงต้านทานตัวนี้ไปนะครับอย่างท่านฝากไว้สักนิดครับในช่วงท้ายนี้นะครับเอาเป็นสักสองประเด็นแล้วกันนะครับประเด็นที่หนึ่งคือความสำคัญของประชาชนเนี่ยที่จะมีส่วนช่วยเหลือในการทำงานการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตนะครับให้ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเนี่ยต้องทำไงครับ
คือถ้าโดยสรุปเลยก็คือก็ต้องต้องขอกันนะฮะอย่านิ่งดูดาย
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเห็นการทุจริตอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ นะฮะขอให้ช่วยร่วมมือร่วมใจกัน นะครับดำเนินการยังไงอย่างไรก็ได้
ครับ
ให้ทุจริตมันหมดไปจากสังคมเรานะครับนั่นคือขอความร่วมมือ
ครับอันนี้คือความร่วมมือนะครับแล้วอยากจะให้มองไปถึงอนาคตสักนิดนึงครับว่าหากได้รับความร่วมมือเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้ว
ครับผม ครับ
ปัญหาเรื่องการทุจริตเรื่องการคอร์รัปชันหมดไปจากพื้นที่นะครับในส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับภาคประชาชนบ้างครับ
ครับ ก็ ประโยชน์ทุกอย่างนะฮะถ้าถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ครับ ครับ
ประโยชน์ทุกอย่างก็ต้องตกอยู่ประชาชนเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
นะครับไม่ต้องไป ว่าเราได้รับประโยชน์ที่เราได้ไม่ครบถ้วนตามที่เรา หวังว่าจะได้ตามนั้น
ครับ
นะครับนี่คือประโยชน์ที่จะได้รับ
ประโยชน์ที่แท้จริงนะครับ
ครับผม
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทภารกิจสำคัญนะครับของปปช.ครับในส่วนของท้องถิ่นในส่วนของภูมิภาคครับที่มีความสำคัญอย่างดีเยี่ยมนะครับมีความสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวกับการทำงานในการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตของประเทศไทยของเราครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับไปสู่เป้าหมายที่ยั่งยืนของความโปร่งใสให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยของเราครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านของคุณประวิตร บุตรศรีครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างสูงครับที่ได้มาพูดคุยในเรื่องของบทบาทภารกิจการทำงานครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะร่วมนะครับในการแจ้งข้อมูลแจ้งเบาะแสของการตรวจพบนะครับเจอในเรื่องของการทุจริตหรือว่าการคอร์รัปชันนะครับในพื้นที่เองหรือว่าที่ไหนก็ตามครับส่งมาได้นะครับอย่างที่อยู่แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ครับที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอนี้นะครับซึ่งวันนี้เองครับรายการสโมสรสุจริตนะครับก็เวลาหมดลงแล้วครับและกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้ากับผมอาร์ตอันทิชานครูหาเรื่องรองครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมนะครับช่วยกันสร้างสังคมไทยให้ดีสร้างสังคมไทยให้ปราศจากกับปัญหาเรื่องของการทุจริตและคอร์รัปชันครับเพื่อประเทศชาติของเรานะครับจะได้แข็งแกร่งอย่างยั่งยืนแล้วก็มีความโปร่งใสด้วยครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่องดี
เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานปปช โดยสำนักมาตรการป้องกันการทุจริตจัดกิจกรรมเสวนาในหัวข้อหน่วยงานยุคใหม่โปร่งใสมีคุณธรรมซึ่งจะเป็นแนวทางประสบการณ์การดำเนินงานเพื่อคุณธรรมและความโปร่งใสในหน่วยงานของรัฐและตัวอย่างขององค์กรต้นแบบทั้งในส่วนของหน่วยงานภาครัฐและภาครัฐวิสาหกิจ ซึ่งส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานปปช ทั้งในส่วนกลางและส่วนของจังหวัดมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในหน่วยงานของรัฐหรือว่า ไอ ที เอ มากยิ่งขึ้น และมีโอกาสได้ซักถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานในเรื่องดังกล่าวอันจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานให้บรรลุผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและให้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานปปช.ทั้งในส่วนกลางและส่วนของจังหวัดและหน่วยงานอื่นๆที่เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในหน่วยงานของภาครัฐหรือว่า ไอ ที เอ มากยิ่งขึ้น และมีโอกาสได้ซักถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานในเรื่องดังกล่าวอันจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานให้บรรลุผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วย สำหรับการเสวนาหน่วยงานยุคใหม่โปร่งใสมีคุณธรรมได้จัดขึ้นในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องนนทบุรี หนึ่ง ชั้น สาม อาคาร สี่ สำนักงานปปช.ถนนนนทบุรี โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ภักดีโพธิสิริ กรรมการปปช.ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้แทนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ร่วมกันเป็นวิทยากรของการเสวนา และดำเนินรายการเสวนาโดย นายสมโภชโตรักษา พิธีกรรายการคอลัมน์หมายเลขเจ็ด ต้านทุจริตตามติดคนโกง
สำนักงานปปช.ขอตั้งปณิธานตามรอยพ่อขอทำดี
ข้าพเจ้าจึงขอชักชวนแต่ละท่านให้พยายามบำเพ็ญความดีด้วยน้ำใจอันบริสุทธิ์แม้บางโอกาสอาจจะต้องเสียสละบ้างก็จงมานะอย่าท้อถอย
สภาพภูเขาที่สูงชันเส้นทางรถถูกตัดขาดในช่วงฤดูฝนในยามเจ็บป่วยชีวิตของชาวกะเหรี่ยงในอำเภออมก๋อยจึงไม่ต่างจากการถูกแขวนไว้บนเส้นด้าย การเดินเท้าเป็นเพียงหนทางเดียวที่หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลอมก๋อยจะเข้าถึงคนไข้ ทุกย่างก้าวที่ฝ่าฟันไม่มีที่ว่างให้กับความหมดหวังเพราะรู้ซึ้งว่าปลายทางอาจหมายถึงโอกาสรอดชีวิต
ภูมิใจที่เราได้ได้มาทำหน้าที่นี้ไปช่วยเหลือคนไข้ด้อยโอกาสห่างไกลจาก การรักษาพยาบาลทางการแพทย์